สวัสดีครับ คนเมืองตากเนาะสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีก เป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะกับ มีนัดเนาะ ข้ามโขงนะครับรถด่วน ข้ามโขง รถด่วนคนเมืองตากเนาะ ก็ ดีใจกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ผ่านมาก็แตกไปเนาะ มาดู วันที่ 17 นะครับรถด่วนข้ามโขง คนเมืองตากเนาะวันที่ 17 กันยา 68 นะครับ ชุดวินเหมือนเดิมนะครับ ลูกไก่ให้ไว้ 5 ตัวเนาะ ลูกไก่จะเน้นนะครับเน้นไปที่ชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะนะครับ ชุดวิน 80172 นะครับ80172นะครับเด้อ ตัวหลัก เด่นรูดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ เด่น 7รูด 7วิ่ง 7เนาะ สำหรับสายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังกายนะครับ 2 ตัวที่ลุงไก่จับให้เนาะ70 72 78 80แล้วก็ 12นะครับ อ่ะดูไปพร้อมกันนะครับเนาะ สูตรคำนวณแนวทางนะครับคนเมืองตากวันที่ 17 กันยา 68เนาะ ชุดวินนะครับลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะเนาะ ที่ลุงไก่จับให้เจาะให้บางครั้งบางทีอาจจะจับไม่เข้าเนาะจับไม่ถูกนะครับแต่ชุดวินไม่พลาดนะครับ80172นะครับ80172ครับเด้อ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังกาย เด่น7รูด7วิ่ง7นะครับ2ตัวที่ลุงไก่จับให้เนาะ70 72 78 80แล้วก็12นะครับ FC ท่านใดไม่ชอบนะครับที่ลุงไก่จับให้เนาะมาจับใหม่ครับ ไปจับใหม่ที่ชุดวินนะครับอยากถูก2ตัว3ตัว4ตัวเนาะ2ที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งครับอยู่ที่ชุดวินนะครับอ่ะจับไปนะครับเรื่อง แนวทางนะครับ มีเข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ สุดหลุดรอเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดอย่างเดียวนะครับ ดูอีกรอบเด้อครับเด้ออ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ลุงไก่คนเมืองตากนะครับ ขอจบที่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ที่ขาดไม่ได้นะครับกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ